นะ
ประเด็นแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้เป็นภารกิจของสมาคมนักรบด่านเถื่อน เป็นเคสของน้องเล็กโพอองนะครับ ตามที่พนักงานสอบสวนได้นัดให้ มาพบที่สภ.เมืองหัวหิน เพื่อนำตัวส่ง อัยการ เมื่อเช้านี้เราได้ไปที่อัยการเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปถึงก็ได้ หมายนัด เป็นวันที่6 มีนานะครับ วันที่ 6 มีนานี่หลายเคสนะของสมาคมนักรบด่านเถื่อน แต่ก็ไม่เป็นไรทีมงานเราพร้อมป๋าพร้อมไหม
พร้อมทุกสถานที่ถ้ามีค่าน้ำมัน
อันนี้ พร้อมที่แบบงงๆเลยอ่ะแบบ
ถ้ามีค่าน้ำมันด้วย
วันที่ 6 นะวันที่ 6นะครับ ก็ภารกิจคร่าวๆนะของหนองขามก็วันที่ 6นะครับ แล้วก็ของหัวหินนี่ก็วันที่ 6ส่วนป๋านี่น่าจะเดินทางไกลหน่อยนะแต่ยังไม่แน่นอนเนาะเอาไว้ก่อนแล้วกัน แต่วันที่ 6 นี้น่าจะเป็นวันดีอีกวันหนึ่งของสมาคมนักรบด่านเถื่อนนะครับ วันนี้ภารกิจทุกอย่างราบรื่นดี ส่วนมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งในกรณีที่เราพบรถที่ ไม่ชำระการเสียภาษีประจำปีของสภ.หัวหินนะครับ และเราก็ได้มาพบกับ รองผู้กำกับสอบสวน เพื่อให้ทำการ เรียกพนักงาน จราจรมาทำการออกใบสั่งนะครับ สุดท้ายแล้วรถคันที่เราพบเนี่ยนะครับ ได้นำ ป้ายภาษีประจำปีของปี 67 มาติดนะครับ ยืนยันว่ามันมี แต่วันตอนที่เราเจอเนี่ย
ไม่มี
เขาคิดว่ามันเป็นปี
ไม่แสดง
67 แต่ที่ไหนได้ไอ้ใหม่อันใหม่เนี่ยมันอยู่ในเก๊ะเขาเลยไม่ได้ติดนะครับ ก็เลยเอามาติดพอมาติดปุ๊บ ก็ถ่ายรูปไปเป็นหลักฐานว่าโอเค มันมีอันใหม่แล้วติดอันใหม่แล้ว พนักงานสอบสวนก็เลยใช้ ดุลพินิจนะครับ ในการว่ากล่าวตักเตือน การที่ ลืมติดอันใหม่นะครับ แต่เขายืนยันว่ามีอันใหม่จริง เดี๋ยวผมจะโพสต์พรบอันใหม่ นะครับ พรบอันใหม่ทะเบียนอันใหม่ไปให้ดู ว่าเขายืนยันว่ามันมีอันใหม่จริงนะครับ ก็อยากให้ตำรวจจราจรทุกนายนะใช้ดุลพินิจแบบนี้กับประชาชน เวลาท่านจับประชาชนเนี่ย ถ้าประชาชนเขาแสดง ว่าเขาได้ต่อแล้ว แต่เขาไม่ได้ติด
เขาได้มาแปะ
เขาไม่ได้แปะโชว์แต่เขายืนยันว่าเขาต่อแล้ว ถ้าประชาชนสามารถนำตัวจริงที่ต่อแล้วเนี่ย มายืนยันได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจควรที่จะใช้ดุลพินิจ
ใช้ดุลพินิจ
นะครับ ควรที่จะใช้ดุลพินิจว่ากล่าวตักเตือนไปนะกรณีที่เขายืมเขาลืม ไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันออกใบสั่งจะเอาบัตรประชาชนอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ อยากให้ตำรวจทุกคนใช้ดุลพินิจนะ ถ้าประชาชนเขายืนยันว่า ผมต่อแล้วครับ แต่ผมลืมติด ผมต่อแล้วครับ แต่ผมเอาไว้ในเก๊ะ อย่าไปตะบี้ตะบันเอาเงินประชาชนโดยการบอกว่าคุณลืมติดคุณก็ผิด อันเนี้ยถ้าจะเอาแบบนี้จริงๆพวกผมก็ทำได้นะครับแต่อยากให้ทุกๆคนน่ะใช้ดุลพินิจอะไรที่มันยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองได้ในเมื่อเขากล่าวอ้างว่าเขาต่อแล้วถ้าเขามีแสดงก็โอเคใช่ไหมก็อยากให้ตำรวจทำกับประชาชนบ้างเหมือนกันนะครับที่นี่สภ.หัวหินอาปามีอะไรจะพูดไหม
ก็อย่างที่น้องแจ็คพูดนะครับว่ามันถูกแล้วแหละ คืออย่าเลิกปฏิบัติ จริงๆแล้วเนี่ยที่จริงๆงานของเราน่ะที่มาเคสของเล็กเนี่ยมันเสร็จตั้งแต่9 โมงแล้ว แต่ที่เราต้องมานั่งรอเนี่ย กับคณะเนี่ยที่นั่งรอคือนั่งรอให้เขาเอามาแสดง เพราะความผิดมันสำเร็จแล้ว ไอ้ที่เรานั่งรอเนี่ยเพื่อจะไม่เอาโทษเขาแต่เขาต้องมีแสดง คือเจตนาของแจ็คน่ะป๋าเข้าใจจริงๆน่ะ <laughs> ถ้าเป็นป๋ามาคนเดียวไม่รอดนะต้องทำหนังสือพิจารณาข้อบกพร่องอะไรก็ว่ากันไปตาม เงื่อนไขที่มันจะต้องดำเนินการต่อแต่ทีนี้น้องแจ็คบอกว่าเห็นใจ ผู้หมวดที่อายุมากแล้วแล้วแกก็ซื่อซะจนคิดว่า
ผู้หมวด ใช่
ขับรถออกไปแล้วไม่ได้ดูนะครับอันนี้ก็คือ จริงๆหมวดคนนั้นต้องมาขอบคุณน้องแจ็ค เพราะอะไร
ไม่ คือผมมองตำรวจเนี่ยผมรู้เลยว่า
<laughs>
ตำรวจคนไหนที่เป็นมิตรกับประชาชนตำรวจคนไหนที่ไม่เป็นมิตรกับประชาชนนะครับ
ครับ
ที่เราอยู่ในสมาคมเนี่ยเราต้องการสรรหาตำรวจดีๆอยากให้ตำรวจดีๆมีที่ยืนนะครับไม่ใช่ว่าเราเห็นตำรวจเราจะเอาทุกคนไม่ใช่เราจะเล่นเฉพาะตำรวจเก่งๆตำรวจกลางๆที่กับประชาชนเท่านั้นนะอันนี้ขอให้ทุกคนเข้าใจนะถ้าตำรวจไม่ได้มีเจตนาหรือว่าตำรวจคนนั้นอ่ะคือตั้งใจ
คือการกระทำความผิดถ้ามันขาดเจตนามันก็ไม่ควรเอาผิดกันใช่ไหม
ใช่
โอเค
แล้วไม่ใช่ว่าตัวเองตะบี้ตะบันจะกินประชาชนพอประชาชนจะเอาคืนอย่างเงี้ยแล้วมาร้องแบบนี้ก็ไม่เอาเหมือนกันคนละเรื่องกันนะคนละเคสแยกแยะให้ออกนะครับ
โอเค
เพราะฉะนั้นตำรวจดีๆก็พวกผมเป็นกำลังใจให้นะครับส่วนตำรวจที่เก่งๆกลางๆเจอได้ทุกที่เนี่ยเยอะ
ไอ้ที่ศูนย์เมื่อเช้าเนี่ยไอ้ที่ศูนย์ไม่รู้กี่ศูนย์น่ะ ตอนนี้เลิกศูนย์แล้ว
ไอ้ศูนย์เนี่ย
เมื่อเช้านี่ศูนย์จังเลยอ่ะ3 คนร้อยตำรวจโท
ไม่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันมีทั้งดีและไม่ดี
โอเค
ส่วนป๋านี่อาจจะเจออันหลังเยอะมากกว่า
ใช่
ก็เอาฝากแล้วกันนะ ทีหลังอ่ะใครที่เจอป๋าธนพัฒน์นี่ลองคุยกับแกดีๆดูนะถ้าคุยกับแกดีๆแล้วแกยังมีบอกเอ้ยอันนั้นแสดงว่าแกเพี้ยนแล้ว
สันดานแล้ว
<laughs>
ไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้องแปล
ให้ผมบอกว่าแกเพี้ยนเฉยๆนะ
มันพูดคลุมเครือ
เอาละ
เอาให้ชัดสันดานกูแล้ว
จริงๆแล้วป๋าไม่ใช่คนใจร้าย
ไม่ได
เห็นไหม
เป็นคน้ใจดี
ถ้าคุยดีๆแกก็คุยดีนะเพราะฉะนั้นนะครับตำรวจเนี่ยเห็นป๋าธนพัฒน์เนี่ยอย่าเพิ่งไปใส่อารมณ์กับแกเพราะแกขึ้นง่ายนะครับแค่
ใช่
ใช่
สะกิดนิดเดียวแกไปก่อนเลยปี๊ด
ถ้าเข้าข้างหน้ามีปัญหาถ้าเข้าข้างหลังมีเรื่อง นะ
อ่ะ
ลุงธนพัฒน์นี่เป็นอย่างนั้น
ก็พอประมาณให้น้องแจ็คสรุปเลย
โอเค ก็ตามนั้นนะครับสรุปภารกิจตอนนี้ก็เนี่ยสมาชิกเรา
ครับสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยสมาชิก พี่หนุ่มสารยาแล้วก็น้องมานะ
ครับ
นะครับทั้งหมด6ชีวิตเดินทางมาวันนี้ใช้รถทั้งสิ้น3คัน เดี๋ยวทางสมาคมจะ support ค่าน้ำมันในการเดินทางนะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ร่วมกันสนับสนุนสมาคมนักรบด่านเถื่อนถ้าไม่มีพี่น้องถ้าไม่มีพวกเรา ทุกๆคนช่วยกันสนับสนุนพวกผมก็ไม่สามารถทำภารกิจได้นะครับขอบคุณมากเงินทุกบาททุกสตางค์ทางสมาคมนักรบด่านเถื่อนจะชี้แจงรายละเอียดให้สมาชิกทราบนะครับว่าเราใช้ในการเดินทางเท่าไหร่ใช้ในการ กินข้าวกินน้ำเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอบคุณพี่ อรพินเชียงรายนะครับพี่อรพินเชียงรายสนับสนุนค่ากาแฟมา400 บาทเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวจะเลี้ยงให้หมดเลย400 บาทเลยนะครับ
ถ้าวิ่งทันน้องแจ็ค
ขอให้เจ๊อรพินโชคดี
เพราะว่ามาคนละคัน
ถ้าวิ่งทันน้องแจ็คจะได้กินกาแฟถ้าวิ่งไม่ทันก็ไม่ได้กินนะ
ตามนั้นโอเคขอบคุณทุกคนลา
ครับสวัสดีครับ
ไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องครับสวัสดีครับ
รอพี่ก่อนครับ